อ๋อหวานนะครับนี่เดเบส <coughs> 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 Đeo a manos a lam puto bakawati sa wakato bakawata damosan birti ko akari ko e hipa ho pa naiko baka tang vegita forindio สาวกัสังโฆญาญาปฏิป ies, ันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆญาทิทางจัตตานิปุริสายุคานิอาจาปุริสปุคะนาเอสาภะคะวะโตสาวกัสังโฆ Jali kalahiyo anu talang Kunyak jitang luka saati Wisoba kawa วิชาจารณสัมพันโนสุขโตโรกัวิถูอนุตาโรปุริสธรรมมาสาริสัทถาเทวมโนสานางพุทโภควาติสวากาโตภะกัตตาธรรมโมสันติโกอาการิโกเอีปัสิโกโอปัญโญโกปัจจัง ศาสัาจะสังคมชุบปฏิปันโนภั โคสามีจิปติปันโนภะคะวโตสาวกสังโคยะทิทางจักตาริปุริสายุคามิอัคปุริสภุคะราเอสังภะคโตสาวกสังโฆอาหุนาย สัมมาสัมพุทธติชากาลนสัมปันโนสุขตโลกวิถุอนุตตโรภุริสธ์รรมมาสารติสัทธาเดวะมนุสสังพุทโธภะคะวาติสวาขาโตภะคะวะ Akariko e ipasiko opanaiko patatangwe ditapo winyuwipisupati pano pakawatosa wakasangko ujupati pano pakawatosa wakasangko ujupati pano pakawatosa Sawa kasang konyadang captari purisayu kari atauuri sapbukkara Yesapakawawa to sawwa Kaang ko ahunaayo Pahuayo takayo ancar negara niyo anul tarang โตโล่กวิตูอานุตโน่คุณวิสาทัมสาลติสตาเทวมนุสางพุทธโอะคะวติสาว ปิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆญาญาปิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆสามีจิตฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆญาที่ทางจับตาริปุริสายุคานิอาปุริสายุคาลา ขโตโลกังวิดูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษสานังพุทธวงพะวาิสวะคะโะกวตาธรมโมสัมปิติโกอกาลิโกเอหิปาสิโกโอปนัยโกปจา ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกสังโฆยัมปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกสังโฆสามีคิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกสังโฆยติยังจักตาริปุริสายุคานิอักขาปุริสปุคคลา よ <music> ม้าพัดจัมพีมาสันนทุขติโยตารบาสี